Yeah, better run, little sucker. Get on my way, motherfucker. I'm coming for the number one spot, 'cause I can make this shit blow up like a gunshot. And I don't think you ever heard of me, but I keep killing shit like fucking World War III. So stay there with your motherfucking bottom and look down to a gun even louder.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kevin BKK Channel โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kevin BKK Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแน่นอนเป็นวันที่แบบว่าดีมากนะครับกับจะเป็นทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งด้วยนะฮะกับพี่บอยสตริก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 เกอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่เขาชอบพูดยาวๆแบบว่าสวัสดีครับแบบนี้นะฮะแน่นอนครับวันนี้เป็นวันเกิดของเขานะครับแล้วก็เรานะครับได้มีการจัดปาร์ตี้ให้เขานะครับกับทาง Yuma Motors แล้วก็โชว์รูมของเรานะฮะสำหรับปาร์ตี้พิเศษให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าพิเศษของเรานะครับรวมไปถึงเป็นรุ่นพี่ของเควินด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับแน่นอนครับเป็นไฮไลท์วันเกิดที่เราจัดงานให้ที่โชว์รูมแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะครับอยากดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้ารายการนะครับกด subscribe channel ของ Kevin BKK ก่อนนะครับสั่นกระดิ่ง See First นั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคอนเทนต์คลิปดีๆนะครับหรือว่ารถสวยๆมากมายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับไฮไลท์เป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะจัดปาร์ตี้เดือดๆแบบนี้นะครับแน่นอนครับมาเป็นลูกค้ากับทางเควินนะครับจัดปาร์ตี้ VIP แบบนี้ให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับเดี๋ยวปาร์ตี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในงานกันเลยนะครับ let's go.
DJ 100 เดซิเบล
วันนี้นะฮะก็มียูทูบเบอร์มาหลายคนมากจะมีใครเดี๋ยวไปดูกันนะฮะอย่างแรกก็น้องมารีนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องมารีมาจากไหนฮะ
มาจากโคราชครับเพื่อ
โคราชนะฮะมาต่อที่สมุทรปราการนะครับผม
บินมาโคราช
เพลงคนอื่นเพลงคนอื่นคุยก่อน
ก็
ก็มา happy birthday
ขอบ ใช่ครับแล้วขอบคุณพี่บอยด้วยครับที่ชวนมางานวันเกิด
ครับ ต้องบอกว่าจัดใหญ่นะฮะสนุกไหมสนุกไหม
จัดใหญ่มากเลย ก็สนุกครับ
จริงเปล่า
แลมโบต่อเต็มหน้าเลย
โอ้โหแลมโบจอดเต็มหน้าเลย
แต่ไม่เท่าไหร่มาแต่งแบบกลับกว่า
แต่บัตเต้จอดบังหมดเลยนะ
พี่ต้องไปดูนะเมื่อกี้มารีถอยชนอะไรไม่รู้
เอาที่หายไง จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวบอกมาขอบคุณมารีนะฮะถ้าอวยพรพี่บอยนะฮะแล้วก็
ขออวยพรให้พี่บอยขอให้พี่บอยแบบว่า เอาใหม่นะหนึ่งสองสามขอให้พี่บอยยังไงอะรวยดีกว่า
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จในด้านสติกเกอร์ที่พี่ทำอยู่
เอาไม่เอาสติกเกอร์อยากได้ยูทูบเบอร์ครับผม
อ๋ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่บอยใครรักพี่ก็อย่าลืมไปกด sub ให้พี่บอยด้วยนะ
โอเคครับ
ง่ายคลิปนี้ขอสัก 2,000 ไลค์ขึ้นไป
โอ้โหสาธุครับ แล้วก็คนดังอีกคนนะคือน้องคิงถ้ามีน้องมาลีก็ต้องมีน้องคิงนะฮะเดี๋ยวเราไป ให้น้องเขาอวยพรพี่บอยดีกว่า
ไม่จริงๆอะผมอะ ไม่ต้องอวยพรพี่แล้วเพราะว่าผมจัดวันเกิดให้พี่ไปแล้ว
จริงๆเขาจัดวันเกิดตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะวันนี้ก็ถือว่าน้องก็ยังมาชวนก็ยังมา
มาเขาใหญ่ผมจัดการให้พี่บอย
ได้แล้วเดี๋ยว
ไม่มันจัดการอะมันจัดการจริงพี่แต่ว่าถ้าหลังกล้องก็ไม่รู้นะ
โอเค
เอาไว้มาเปิดดิ
มาถามนะหนูช่องอะไรมานี่มาอวยพรให้พี่บอยหน่อยคนนี้เพิ่งเจอนะครับเพราะว่าปกติจะอยู่ในช่องมารีตลอดเลยนะฮะชื่อช่องอะไรฮะ
ช่องดีซูนครับผมดีซูน Channel ครับ
โอเควันนี้เอาอวยพรให้พี่บอยหน่อย
ขอให้พี่บอยมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อย่าเจ้าชู้มากนะพี่
เฮ้ยพี่ไม่เจ้าชู้หรอกเมียพี่กูน้องตาเขม็งเลยนะ มาน้องหยกอ่ะขอบคุณมากครับ
ไอ้เจี๊ยบบอกอยากอวยพรด้วย
อ่ะก็มาเลยมาเลยมาเลยเรา มาอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะฮะน้องเปียกตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะฮะ
เจ๊ดูกระเป๋าด้วย
อ๋อ channel ใช่ไหมกุชชี่ โอเควันนี้น้องเปียกก็มานะฮะน้องเปียกเนี่ยมาอวยพรให้พี่บอยวันเกิดพี่บอยหน่อยนะครับ
ก็ขอแบบให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็รวยๆครับแล้วก็แบบมีรถหลายคัน
โอ้โหสาธุมีเมียเปล่ามีเมียคนเดียว
สองคนครับสองคนครับโอ้ย คุณเลยครับคุณเลยคุณเลยครับคุณ
แล้วก็มาแฟนของน้องคิง เดี๋ยวแฟนน้องคิงก่อนแฟนน้องคิงก่อนมาคนสวยของเรานะฮะ คนนี้ก็บอกได้เลยว่าดารายังอายนะฮะวันนี้ก็มาวันเกิด
อย่ายอหนูได้ป่ะ
วันนี้ก็มาวันเกิดพี่บอยนะฮะก็ขออวยพรให้พี่บอยหน่อยนะครับผมมา
ขอให้ธุรกิจพี่บอยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปนะคะแล้วก็ขอให้แบบ
ปังปัง
ปังปังใช่หล่อๆอย่างนี้แล้วก็รักกับพี่นันนานๆค่ะสาธุ
ก็ขอบคุณน้องอะไรนะ
น้องนัทค่ะ
น้องนัท ช่องน้องนัทชื่ออะไรนะ
ช่องมีนัท
ช่องมีนัทนะฮะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับมาน้องหยก มาน้องหยกน้องหยกหน่อยงานสนุกไหม
สนุกครับสนุก
สนุกมากเลยใช่ป่ะ อวยพรพี่บอยหน่อยครับ
ผมอวยพรไม่เหมือนใครเลยนะ
ตัดไปครับ
ก็คือขอให้พี่บอยนะครับ เอาไงดีว่าไม่เหมือนใครก็ขอให้พี่บอยแบบว่ารวยรวยกว่านี้เยอะแบบว่าเลี้ยงผมอ่ะแบบว่ารวยแบบรวยแบบรวยมหัดแบบรวยแบบรวยเงินเหลือครับแบบรวยแบบรวยรวยชิบหาย
วันนี้นะฮะก็รวมยูทูบเบอร์ก็มีคิงโซเยอร์กลุ่มโซเยอร์มานะมาร่วมสนุกสนานกับพี่บอยวันนี้ก็ขอขอบคุณมากวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆแล้วยังไงนะฮะก็ไปชมบรรยากาศงานวันเกิดของพี่บอยต่อกันเลยกันนะผมไป นะครับผมวันนี้ก็ มาดูยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งฮะตอนนี้ก็เพิ่งมาก็คือน้องโบวี่นะฮะ โอเควันนี้มาวันเกิดพี่บอยนี่ก็มาแบบโอ้โหแบบตั้งใจมาถึงมากนะฮะน้อง
งานแต่ก็อยากมา
แต่ก็ยังบากมาอยู่ดูการ์ดด้านหลังฮะ โอ้โห
นึกว่ามาล็อกหนู
เปล่าฮะอันนี้คือบริษัทที่พี่บอยให้พี่พุทธจ้างมา
ดีมาก
โอเค
คนน่ารักมาก
นี่แบบหน้าโหดแต่ยิ้มแย้มนะเอาไว้ล็อกแขนล็อกขา โอเค
เดี๋ยวอวยพรพี่บอยหน่อย
เดี๋ยวเรามาอวยพรกันหน่อยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะให้น้องโบวี่กับน้องนนท์ช่วยแบบ อวยพรให้พี่บอยวันเกิดหน่อย
อยากอวยพรในฐานะที่หนูเป็นน้องสาวแล้วกันใช้คำว่าน้องสาวเพราะว่าพี่บอยเป็นพี่ชายที่น่ารักมากค่ะพี่บอยพี่นันนะคะก็ขอให้พี่บอยเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็ Happy Birthday
to you
ไม่ใช่
นี่
ค่ะ
มาทันใช่ไหม
ค่ะ
มาทันได้เดินเลย
มาทันอยู่
โอเคมา
ใช่ก็มีความสุขมากๆนะคะก็รวยรวยขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกถึงรวยอยู่แล้วก็ให้รวยเข้าไปอีกรวยเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็เก็บเงินไว้เลี้ยงน้อง
ได้เลี้ยงได้อยู่แล้ว
ล้อเล่น
ได้อยู่แล้วอ้าวน้องนนท์นะฮะอันนี้ช่องนนท์วันไลท์นะฮะน้องชนวันไลท์มาโอเคก็เดี๋ยวอวยพรพี่บอยหน่อยครับ
ก็ขอให้พี่บอยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ใช่ครับ
ธุรกิจที่ทำอยู่ช่องที่ทำอยู่นะครับให้ถึง1 ล้าน sub ไวเลย
โอ้โห สาธุสาธุก็มาขอบคุณใครไม่ได้เจ้าของ นี้เจ้าของเริ่มเมานะฮะเจ้าของที่เราสถานที่จัดให้ฟรีวันนี้น้องเควินนะฮะ
ใครเมาหาหมอ
โอเค
เคเป็นไงบ้างเพื่อนๆนะครับผมว่าเพื่อนๆควรจะชอบนะครับที่สำคัญนะครับในงานนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับ
DJ 100 Decibel
นะครับงานนี้บอกเลยว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณพี่บอยบอยสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมงานอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แชมป์300 Garage นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเป็นฝั่งเกมเมอร์ครับน้องมาลีนั่นเองนะครับหรือว่าน้องคิวโซเจอร์นะครับผมที่สำคัญนะครับน้องๆมาพาเพื่อนๆกันมามากมายแล้วก็เป็นวันดีของพี่บอยนะครับขอ happy birthday พี่บอยอีกครั้งหนึ่งนะขอให้พี่บอยเฮงๆร่ำรวยนะครับหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วมีรายได้เพิ่มมากยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพดีมีเวลาให้เมียนะครับผมเมียจะได้ให้ค่าขนมเพิ่มอีกสัก100นะฮะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าว่ามีคอนเทนต์ดีๆอะไรอีกมากมายนะครับ subscribe กับช่อง Kevin BKK สั่นกระดิ่ง See First นะครับหรือว่าช่องทาง Instagram นะครับ Kevin BKK Garage ติดกันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับช่องทางของ Facebook นะครับ Kevin BKK Garage นะครับอย่าลืมครับกับ 3 ช่องทางนี้นะครับให้เพื่อนๆไม่พลาดรถสวย และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม see you next time brother.